เช็คอุปนิสัย ดวงการงานและดวงความรักของคนที่เกิดวันที่หนึ่ง เป็นคนชอบความอิสระแบบสุดๆ ทั้งความคิดและการกระทำ ไม่ฟังใคร มีความเชื่อมั่นสูง แต่ก็ทำได้ในสิ่งที่คิด สิ่งไหนที่ตัวเองคิดว่าดี ก็จะทำโดยไม่สนความคิดของใคร ซึ่งสิ่งนี้อาจจะทำให้คนไม่พอใจ ในนิสัยของคนที่เกิดวันที่หนึ่งได้ คนที่เกิดวันที่หนึ่งนั้นยังมีความสามารถมุ่งมั่น คิดจะทำอะไรที่ยากๆ แต่ก็ดันทำสำเร็จไปทุกครั้ง เป็นคนที่รักจริงหวังแต่งให้รักไปหมดใจ แต่ถ้าได้เกลียดใครแล้วแล้วก็จะเกลียดไปจนตายหรือไม่ก็จนลูกบวชไปเลย ด้านการงานอยู่ในทิศทางที่ดี เพราะความทุ่มเท ความคิดริเริ่มในสิ่งใหม่ๆ จึงมักจะเจออะไรใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ก็ต้องระวังเรื่องความทะเยอทะยานแบบไม่สนใครจะไปกระทบและเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ ลองหัดคุยปรึกษาปัญหาซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนเอาใจเขามาใส่ใจเรา มันจะช่วยลดปัญหาลงได้ไม่มากก็น้อย ดวงด้านความรัก เพราะเป็นคนที่ทุ่มเทรักจริงหวังแต่ง แต่บางครั้งก็กลับพบเจอกับความเสียใจอยู่เหมือนกัน เพราะความทุ่มเทในด้านความรักมากเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดได้เช่นกัน คนโสดชอบแอบรัก ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกเขารักข้างเดียว ลองเพิ่มความกล้าเข้าไปกล้าคุยกับเขาหน่อย ถ้าจะจีบรับรองติดชัวร์ คนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้าง เพราะความที่ไม่ยอมใคร ขี้หึง ไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่อยู่ในจิตใจ มีสิทธิ์ทำให้เลิกลากันได้ แต่ไม่ต้องคิดมาก ทุกปัญหาย่อมมีทางออก แค่คุณลองพูดคุยกันให้มากขึ้น เปิดใจ รับฟังซึ่งกันและกัน ลดอารมณ์มาคุยกัน แล้วเรื่องร้ายจะผ่านไปด้วยดี ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ กับเช็คอุปนิสัย ดวงการงานและความรัก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ทางช่องแค่แนะนำและให้ลองนำไปปรับใช้จงใช้สติในการแก้ปัญหาด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ